ทำอะไรกัน คู่นี้เขาเล่นตุ๊กตากันอยู่ นี่นี่นี่ โอ้ยตะมุตะมิเอ้ยตะมุตะมิเนาะ เออตะมุตะมิ ส่วนคู่นี้ทำอะไร เล่นกันอยู่ โอ้โอ้โอ้เอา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  โอ้โห ฝ่ายเหลือง ฝ่ายแดงกับน้ำเงิน <laughs> ใครจะชนะ อ้าว ฝั่งนู้นก็ลุยแล้วเหมือนกัน อ้าว เอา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  ชนะ อืม อืม อืมเอาแล้วไม่กัดตูดเขาทำไมอะเนี่ย ความป่วนก่อนนอน ความป่วนก่อนนอน อือหืออือหืออือหือ ทุกคืน ทุกคืนจะเป็นอย่างนี้ทุกคืน โอ้โห โอ้โห โอ้โหอ่ะอ่ะอ่ะแม่ช่วย แม่ช่วย แม่ช่วย อืมอืม อืม โอ๊ยไม่ต้องหาเห็บให้แม่ไม่เอาแม่ไม่คันไม่ต้องเกา ไม่ต้องเกาไม่ต้องเกาแม่เจ็บ กัดตุ๊กตาไปเถอะเออ <laughs> มาแบ่งกันเล่น แบ่งกันเล่น ทำอะไรคะสาวๆทำอะไรลูก โอ้ย โอ้ยโอ้ยก็สวยอีจอมดื้อ ดื้อหมดอ่ะ มีใครไม่ดื้อไม่มีอ่ะ ดื้อหมดทุกตัวเลย โอ้